โอเคก็ก่อนจะเริ่มนะครับ ก็ ขอจะโปรโมทเลยละกัน
I was hungry.
ก็มากดติดตาม
When I saw your ice cream, I couldn't resist myself.
เขาปุ๊บแล้วก็กดไลค์ปุ๊บนะครับ เพื่อในการพากย์เสียงครั้ง
Sorry, I kinda dumb.
นี้และครั้งสุดท้ายนะครับ เพราะว่าก็มีคลิปเดียวนะครับที่ต้องพากย์
Dude, it's just ice cream.
Sprunki นะ ครับผม
It's not that serious.
โอเค ก่อนจะไปเริ่มก็กดติดตามกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับผมเพื่อในการพากย์เสียงและ
We are still friends, right?
ทำคลิปต่อไป โอเค ไปเริ่มพากย์เลยดีกว่า และวันนี้เป็นวันที่สวยงามมากได้กินไอติมเกย์
ฉันอยากได้ไอศกรีมเกย์จัง หืมนั่นมัน
เลียหน่อยนะ
ว้าวไอติมเกย์
เออ <gasps>
หวานมากเลย
นายทำอะไรลงไป
อะไรเกย์
เจอนี่ไปซะ
ฉันรู้สึกหิวแฮะ เห็นไอศกรีมเกย์ของคุณน่ะ ฉันกอดใจไม่อยู่เลย โทษทีนะฉันเกย์เกินไปอ่ะ
ไม่มีวันให้อภัยหรอก
เออเป็นแค่ไอติมมันไม่เกย์ขนาดนั้นหรอกนะ
ความจริงฉันเป็นเกย์นะ
เราเองเป็นเกย์อยู่ใช่ไหม ฉันกินไอศกรีมเกย์ที่เหลือได้ไหม
ได้สิ กินได้เลย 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 <laughs> กินได้เลยสิงำงำงำน่าอร่อย